สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ มาพร้อมน้องสาวครับพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
พร้อมอาวนำพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับ
โอ้ ตัดผมหล่อเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาพี่น้องมามื้อนี้ อู๋น้ำน้อย อู๋น้ำน้อย อู๋น้ำน้อยครับพี่น้อง อู๋น้ำน้อยไก่สองโตพุ่นเด้นี่ เครื่องเพิ่นหลายๆ มีหยังแหน่
กระเทียม
กระเทียม อ้าว เอาลงไปตำ พริกแห้ง
พริกแห้ง
โอ้ เป็นตาเผ็ดแท้เว้ย อิหยัง
รากหอมชี
ฮากผักชี
ตำก่อน
ตำก่อน ตำก่อน ตำก่อน เสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ทางพี้ก็มีหนังไก่พี่น้อง ก้อยหนังไก่ ก้อยส้มหนังไก่นี่ ใส่บักนาวพี่น้องเอ้ย ก้อยส้มหนังไก่ เอาออกจากไก่นี่ล่ะ ก้อยไก่บ้านเด้อพี่น้อง ไก่บ้าน ก้อยคือแต่กี้ยามขนข้าวเนาะ ก้อยเพิ่นพาก้อย ก้อยใส่ไตแหน่ ก้อยใส่อิหยังอีกล่ะ เทิงไต เทิงหลายอย่าง เทิงเนื้อ พริกไทยบ่นั่น
เม็ดหอมผักชี
อ๋อ เม็ดผักชี อันนี้พริกไทย
อันนี้พริกไทย
ครับ เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง แบบง่ายๆ สูตรน้องสาว ตำทีละอย่างครับ ตำให้เข้ากัน โอ้ ดังดี เปิกเปิกเปิกดีขนาด เอา เอา สิให้แหลกบ่ คือบ่ให้แหลก
แหลกแน่อยู่
แหลก เออ แหลกแน่อยู่
แต่บ่คักปานใด
บ่คักปานใด ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเบิดทุกขั้นตอนพี่น้องเอ้ย เพื่อพี่น้องอยากไปเฮ็ด นี่เพิ่มสีสัน เพิ่มความเข้มข้นครับ ใส่พริกแกงนำ โอ้ หอมห่วยๆ มาเลยเด้อพี่น้อง เอาไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พอละ ตำคักหลาย มันสิแหลก
มันสิแหลกโพดบ่
คันปั่นเอาสิเป็นจั่งใด สากใหม่เด้อพี่น้องนี่ สากใหม่
ดี
สากอิหยังอะ สากไม้แดงบ่เพิ่นว่า ใส่ตะไคร้ ใส่หอมแดง ใส่บักขามเปียกลงไปนำ ตำใส่กันโลดพี่น้อง เฮาบ่มีพื้นตำบ่ มันเสียงดังเว้ย เอาลงพื้นติ เออ ใส่ลงพื้นพี้ ตำเปิกเปิกเปิกอยู่พื้นพี้ เออ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นั่น เห็นบ่ โอ้ เด้งออกพร้อม มันรุนแรงหลายเด้ รุนแรงหลาย ฟงออกซ้ำ
ระวังเด้
เข้าตาบ่ เข้าตา ให้น้องสาวถือกล้องเพิ่นก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย ว่าอยากลองเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> พี่น้องเพิ่นสิว่ามีแต่กินอีกแล้ว ว่า <laughs> มื้อนี้บ่มีลมครับ มื้อนี้ลมหายเลย ใบไม้บ่คือมื้อวาน บ่คือมื้อวานมื้อก่อน มื้อวานมื้อก่อนนี่ โอ้ย เบิ่งเพิ่นลม มามื้อนี้มิดอิงติ่ง ฮ้อนก็ฮ้อน นี่ละตัวหนึ่งที่เฮ็ดให้ฮ้อนนี่ เตาไฟ <laughs> ไฟกล้าดีขนาด เอาหนังมาจี่เด้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เครื่องหลายเติบเลยเครื่อง นะ เอามามามาขึ้นมาเบิ่งเทิง เจ้าสิก้อยโลดบ่ตัวนี้ ก้อยโลดนี่ เออ ก้อยโลดพี่น้องมาเบิ่งก้อยใส่บักนาว ใส่บักนาวข้าวคั่วหัวหอมเท่านั้นเด้พี่น้อง เอาขึ้นมาพี่ก็ได้ พี่น้องเบิ่ง นี่ โอ้แนวจับแมงวันพี่น้องแนวจับฝูงบินต่ำแอดแอดอยู่ ก้อยตัวนี้มันต้องใส่เปรี้ยวๆตัวพี่น้องมันจัง เขาเอิ้นว่าจังไดล่ะ มันจังตัดเขาเอิ้นว่าตัดคาวคือหนังไก่นี่หนังดิบเด้พี่น้องบ่แม่นหนังสุกเด้ ไตนี่ส่ำหนึ่ง ไตส่ำหนึ่งโอ้ทางนั้นใส่พริกแกงนะพี่น้องเอ้า
แกง
เบิ่งทางพี่ก่อนพี่น้อง <laughs>
จะขันให้
คั่นต้องคั่นเด้พี่น้อง ต้องคั่นเอ้าเดี๋ยวในระหว่างคั่นครับ หันมาเบิ่งทางพี่อีกหันไปหันมาเนี่ย <laughs> เออ <coughs> พี่น้องบ่สิว่าคั่นบ่ใส่ถุงมืออีก <laughs> มันวิถีบ้านๆเด้พี่น้องเฮาบ่ได้ไปซีเรียสอิหยังมากมายครับ
อ่ะ
ถามว่าเฮาเฮ็ดกินเองครับเฮ็ดกินในครอบครัว
ดีแล้ว พอจองนะ
บ่ได้เฮ็ดซื้อเฮ็ดขายครับพี่น้อง นี่บ่ โอ้ ใบบักกูดนี่เฮาบ่ได้ตำใส่บ่
เออ
โอ้บ่ตำ
บ่ตำ
โอ้พุ่นน่ะ เอ้ย ฮาดพี่น้อง นี่ เอาหันมาเบิ่งทางพี่อีก คั่นแล้วเห็นบ่พี่น้องมันสิเป็นขาวๆคอนๆจักหน่อย ใส่ข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปนี่โอ้ยคัก
สุดยอด
ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับเด้อที่บ่เคยกิน นี่ล่ะไก่ดิบหนังไก่ดิบครับพี่น้อง คั่นแล้วสิเป็นประมาณนี้ เอา <coughs> เอา ไอแล้ว ใส่หยังลงไปเนี่ย
ใส่รสดี
ใส่รสดีอันนี้ใส่ชูรส
ใส่ชูรส
ใส่รสดีใส่ชูรสนะครับ แล้วก็เอาลงไปเลยบ่นี่
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดมาใส่
เอาไปคั่ว
ใบมะกรูดมาใส่ กะเพราบ่ทันใส่บ่
ยัง
แล้วเราก็ไปคั่ว คั่วให้มันเข้ากันก่อน บ่ได้ใส่น้ำแม่นบ่เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ในเนื้อไก่
มีน้ำในเนื้อไก่อยู่แล้ว
ไปคั่ว โอ้ ความนัวความหยังคันบ่น่ะเฮาจั่งใส่เอานะครับ ใส่ปลาแดกบ่
ใส่
ใส่ปลาแดกนำ ควนขึ้นมาแล้วพี่น้องควนขึ้นมาแล้ว โอ้ เอาหยังใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดกนำจักหน่อย
ใส่ปลาแดกนำจักหน่อยพี่น้อง เพื่อความเข้มข้น มันจังสิหอม หอมมาแล้วหอมมาแล้ว เอา อู๋น้ำน้อยก้อยหนังไก่โอ้ เข้าท่าเข้าท่า เอาในระหว่างท่าสุกนี่พี่น้อง ไปเบิ่งก้อยหนังไก่ก่อนพี่น้อง เอาอวยไปอวยมาพี่น้องเอ้ย ทางนั้นเมียทางนี้ผัวเฮ็ด เอาเบิ่ง คั้นแล้วมันขาว โอ้ ขาวจันพานเลย ใส่ข้าวคั่ว หัวหอม บักพริก คือกันครับพี่น้อง กับก้อยปลา นี่ พริกป่นมาใส่ พริกป่นถ้าเฮาซื้อนำตลาด บางเทื่อมันก็แบบเผ็ดซิกงิกนั่นนะ เผ็ดซิกลิก จักสิว่าจั่งใด เอา ใส่แนวนัวมานี่ ชูรสเด้ แนวนัว ใส่เข้าไป โอ้ คักๆ รอบนี้บ่วงคนเด้อพี่น้อง บ่ได้อันนั้น หอมชี หอมสะระแหน่ หอมต้น หอมบัว ต้นหอมนี่ใส่เข้าไปพี่น้อง เอา นี่ คนให้เข้ากัน เมื่อกี้คั้นใส่เกลืออยู่บ่ บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
เอาหยัง เอาน้ำปลาบ่ คือปลาแดกใส่
ปลาแดกมันหอม
ปลาแดก สูตร เห็นบ่ สูตรนี้มันต้องปลาแดกครับ มันจั่งหอม
มันหอม
นี่ ยังใส่เข้าไปพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่ง
จั่งหอม
จั่งหอมๆ พู้น โอ้ ใส่หน่อยเค็มหน่อย ใส่หลายเค็มหลายครับ สูตรนี้ หอมอีหลีเลย ความเปรี้ยวถืกกับแนวนัว ถืกกับแนวเค็ม แล้วก็ถืกกับหอมๆ มันสิแซ่บโลดนะ <laughs> เอา ซิมเบิ่งดู
ลองดูจ้ะ
เจ้าลองเบิ่งดู ต้องให้ผู้เฮ็ดซิมก่อนพี่น้อง เป็นจั่งใด ขาดหยัง
ขาดน้ำปลาแดกนะลุง
นี่ ใส่อีก ปลาแดก ขาดปลาแดก ปรุงเอาพี่น้อง บ่มีสูตรตายโต <laughs> เฮ็ดแนวกินบ้านๆ ครับ นี่ละ โอ้ คือยำกรุบๆ ดีแท้หั่น ความเผ็ดพอแล้วตั๊ว
พอลุง
นี่ ก้อยหนังไก่ ยังอู๋น้ำน้อยครับ บ่ทันสุก ใส่เบิ่ง ข้อยซิมเบิ่ง นี่ มืองอๆ แม่นโลดครับ บ่าวท้าว เข้าท่า โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอาจองมาเบิ่ง จองมาเบิ่ง ซิม ซิม ตักซิมเบิ่ง โอ้ย
ไผซิม
คือสุกน่ะ ซิมเอง ไผซิมก็ได้
ไผซิมบ่
ซิมได้บ่ล่ะ กินได้บ่ ได้ไปโรงหมอแท้หรอนี่ พอดีบ่
พอดีโอเค
เอา พอดี ใบกะเพรา ใบกะเพรา
ใส่ใบกะเพรา
ใบกะเพรามาพี่น้อง นี่ ปิดท้าย ปิดท้าย บ่หลาย บ่ได้ใส่หลาย นี่ละ ปรุงบ่ทีนี่
ปิดฝา
ปิดฝา
แล้วก็ยกลง
ยกลง เอาเบิ่ง โอ้ เอาเบิ่ง นี่ ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ย อ้าว เรียบร้อยเรียบร้อย ใส่เปิดเบิ่งดูแล้วมันเป็นจั่งใด โอ้ย โอ้โหโหโห อายตวดๆ ไปพี่น้องไป โอ้ หอมใบกะเพรา ไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ เอาสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงครับ มาพี่น้องมา เรียบร้อยแล้ว อู๋น้ำน้อย ก้อยหนังไก่ใส่ไตไก่พร้อม หนังไก่แบบดิบครับพี่น้อง ใส่กับผัก บ่หลายปานใดครับ เต็มโต๊ะ <laughs> มีผักกาดหิน ผักกาดหิน เอา ยกอยู่บ่พี่น้องเนาะ กำลังเปลี่ยนครับ อันผักกาดหินใหญ่ ผักกาดหินแหน่ บักถั่วแหน่ ใบผักหนอกแหน่ บักเขือ บักพริก เอา มา จวดๆ นำบ่าวท้าวครับ มากับอาว มากับอาวครับ มื้อนี้ ฝีมือจัดการเพิ่นจัดให้ ลองมึงดู อู๋น้ำน้อยนัวๆ โอ้ย ได้ซดน้ำเลยพี่น้อง ซดน้ำจักหน่อย โอ้ ฮ้อน <coughs> จ้ำน้ำนัว จ้ำน้ำนัว เดี๋ยว บังๆ มาพี่น้องมา นัวดีครับ ไก่บ้านพี่น้อง กำลังพอดี
พอดีกิน พอดีกิน
คักเกินตัวนี้ เมนูกับแกล้ม เบิ่งลองเบิ่งก้อย ก้อยหนังไก่ โอ้ จวดอยู่ตัวนี้ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ก้อยหนังไก่ หนังไก่นี่เด้อ หนังไก่บ้าน เพิ่นมาหม้างรถไถบ่ มาฮอดมั้ง คูโบต้า เบิ่ง เบิ่ง ซดแต่น้ำ ลองเนื้อเบิ่ง พออยู่
พอเลยลุง
ประมาณ อู๋ประมาณจัก 20 นาที ถึง 30 นาทีครับ ให้เนื้อมันสุกจักหน่อย โอ้ มีอยู่ข้างนอกข้าง
มีอยู่
พี่น้อง เอามาเบิดยุ่งเบิดใหญ่เบิ่ง ยุบเบิดยุ่งเบิดใหญ่คือกันนี่ ใส่กับ ก้อยไตไก่มันก่อน นี่ คือลมบีบีมาละ ล
มมาแล้ว
มาฝูงบินต่ำขึ้นมา <coughs> กินไปนำลมบ่ เอาล่ะ ลมแฮง
นึกว่าคือจะมาลม
กินง่ายกว่าปูอลาสก้าอยู่ <laughs> กินง่ายกว่าปูอลาสก้าอยู่พี่น้อง <laughs> นัวๆ บ่ได้ซดจ้ำเอา ก้อยไตก็แซ่บ ก้อยไตก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ เอ้ย ก้อยไตครับ ก้อยหนัง อันนี้ก็แซ่บ หิวข้าววะ นัว ข้างหน้ายังไงเนาะ กล้วยมัน ข้างหน้า ตัวใหญ่ ใหม่ๆ อวบๆ งามๆ มันหลาย เพิ่นว่าสิเก็บไปขายตลาด บ่ได้ตักเบิดเด้พี่น้อง สองตัวบ่เบิด ขั่วหนูมึงเนี่ยเนาะ ใส่กินเนี่ย
แม่นแล้วลูก
เอาหนูมาขั่ว
แม่นแล้วลูก
บ่าวเราไปใส่ ใส่หมันนี่แหละเนาะ
อ๋อ บ่ใส่บ่เคยได้เทื่อ
เพิ่นซื้อแม่พันธุ์หนู จักโต 6 ตัว 2,000
โอ้
เอามาเลี้ยง
มาเลี้ยงบ่ลุง
เนาะ จังมันเฮ็ดฟาร์มหนูบ่ โอ้พริก กินลงไปยังห้องออกคอกเลย เอาเมื่อไปเฮ็ดงานตัวพี่น้องมันเนี่ย เมื่อวานนี่ตกนั่งร้าน ยามมื้อแลงมาย่าง ตกนั่งร้านหม่องเฮ็ดงาน ใครอยู่บ่สูง
ด้านชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง ก็บ่สด
นะ
สดไปสดมาก็เผ็ดได้มัน
เผ็ด เผ็ด
ใบกะเพราเด้อ มันต้องกับแกล้มหัว อิหยังคือกากๆ อยู่
หากินไกลแล้วลุง
แต่ตากขึ้นรอดไว้ก็บ่ยัง ตุ่น โอ้ เบิ่ง เลือด เลือด ตับปลอมพี่น้อง นี่ครับ ตับปลอม <laughs> หอมด้วย
สุดยอดเลย
มันเผ็ด โอ้ ฮ้อน เผ็ดบักพริกซื่อๆ พอทนนะพี่น้อง มันออกฮ้อนพร้อมติ ยังฮ้อนลำคอ เป็นเหล้าดูดเลย เบิดหลายเติบ อิ่มแล้วบ่เจ้า อิ่มแล้วบ่เจ้า
พี่ตึงๆ เนี่ยนะ
น่ะ
ตับจริงนะครับตัวนี้
กระดูกหน่อยมัน เบื่อ พี่
นั่นกระดูกก่อนนะ
เอาแบบ บ้า เอา
กูบ่ค่อยได้กินในอู๋น้ำน้อยนี่นะ
บ่ค่อยได้กินคือกัน โดนๆ จั่งกินเอาเด้ ข่อยแห้งแล้วเลยเนี่ย บ่ได้กินเลย เผ็ด มันเผ็ดดอก โอ้ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ดูก่อน มันสิแห้ง ลมเย็น เบิดแล้วบ่ ยังอยู่
ยังอยู่
มายุบไหมพี่น้อง ผักกาดหินกำลังพอดี โอ้ ขึ้นดังตัวบัด ก็เนาะ โอ้ย
นี่ลง
ขึ้นดัง
ขึ้นดัง
หินเลย เกือบหมดเลย ลองขวด โอ้ย คัก ยังไง ถอยแล้วบ่ พุ้นน่ะ บักถั่วพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่อวบๆ ถั่วสวนใหญ่ครับพี่น้อง อุ้ย เอา ตัวนี้ เดี๋ยวจัดการเมี่ยน <laughs> รอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ มื้อนี้เอาแบบแปลกๆ จักหน่อย จักแปลกไงล่ะ บ่าวท้าวบ่ทันเคยเฮ็ดลงนี่ อันก้อยนี่ ก้อยหนังไก่ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดลงแล้วเทื่อหนึ่งสองเทื่อนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ